สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของลุงส่งเนาะค่ะ มีใครได้ใครตามของลุงส่งไหมเนาะ 2 งวดติดๆแล้วนะคะ ของลุงส่งเข้าไปเต็มๆแบบไม่ต้องกลับเนาะ 55 นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ตามงวดนี้เรามาติดตามชมใหม่ว่าลุงส่งจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ ถ้าชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้อง ขัดก็ผ่านเนาะ แต่ถ้าใครได้ <laughs> ลิ้นคล้องกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าใครได้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ ให้เป็นกำลังใจกับลุงส่งหน่อยเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครจะมีน้ำใจค่าน้ำชากาแฟเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ เป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้บ่เนาะค่ะ ได้บ่ มีใครได้ใครตามของลุงส่งไหมคะ ถ้าได้ก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะ ถ้า FC คนไหนตามของลุงส่งดีใจนำเด้อค่ะ ดีใจนำเนาะ เพราะเข้าไปเต็มๆตรงๆแบบไม่ต้องกลับ 55 นะคะ รัฐบาลลาวออก 514 เข้าไป 55 นะคะ ล่าง 55 นะคะ เข้าไปตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ของลุงส่งเนาะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะ ถ้ามีใครได้ใครตามดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ดีใจนำ ดีใจนำ แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เพราะว่าลุงส่งเน้นให้ที่ 7557 นะคะ แต่บ่เป็นหยัง เข้าเต็มๆเนาะค่ะ เอา ถ้าใครได้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ หรือใครได้อยากมีน้ำใจแบ่งปันลุงส่งก็โทรมาได้เนาะค่ะ เพราะว่าเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเบอร์โทรของมาดามเด้อค่ะเด้อ จะเป็นเบอร์โทรของมาดาม อ่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็เข้ามา 2 งวดติดแล้วนะคะ งวดก่อนก็เข้า19เต็มเต็มตรงๆแบบไม่ต้องกลับ นะคะให้แค่4หางนะคะงวดก่อนเนาะและงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะ ทุกคนจะบอกว่าจะตามของลุงส่ง ถ้าให้มาแบบนี้สวยงามเลยเนาะค่ะเข้าใจค่ะอ่ะถ้าใครได้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าใครยังไม่ได้เราตามต่อว่าลุงส่งจะให้ตัวไหนเพราะว่าลุงส่งให้มาแล้ว ให้ไม่เยอะ เน้นๆเนาะค่ะเนาะอ่ะ รอติดตามชมเข้าไปเบิ่งด้วยเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปดูของเพื่อนๆดูของลุงส่งและเตรียมตัวแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะไม่เป็นการเสียเวลา ไม่รอช้าไม่ต้องรอนาน มาดามเข้าใจ FC เนาะค่ะอ่ะ สำหรับ FC ที่เร่งรีบอยากไปทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ จะได้ รีบเตรียมตัวแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะค่ะเนาะ ลุงส่งให้มาในงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะค่ะเนาะ รูด8ตัวเดียวเด้อค่ะตัวรูดลุงส่งมาแล้ว2งวดเต็มๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง รูดตัวเดียวนะจับตามองเด้อค่ะจับตามอง เอา งวดนี้ก็รูด9ตัวเดียวเข้าเต็มๆ19แบบไม่ต้องกลับนะคะ แล้วงวดนี้ก็ รูด5เข้าไปเต็มๆแบบไม่ต้องกลับเข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อ แล้ว งวดวันที่1จะมาไหม8นะคะรูด8ตัวเดียวบนล่างลาวพัฒนา เลขหลักก็จะมี0 3 4 5จับ2ตัว6 4หางเนาะ2ตัวเน้น4หางจะมี80 48 34 5โอ้34ว่าซั่นบ่แม่นพี่น้อง38 58นะคะ80 48 38 58เด้อค่ะเด้ออ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ ตัวกัน2หางเด้อค่ะอย่าลืมตัวกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมีตัวกันเด้อค่ะเด้อ ตัวกัน90 98 3ตัว4หาง3 8 0 9 3 8 2 4 8 3 5 8อ่ะแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ เพิ่นบ่เน้นมาให้เด้อค่ะเพิ่นขีดเส้นใต้จังสี่หมดส่วนเด้อค่ะเด้อ อ่ะ เน้นทุกหางล่ะพ่อแม่พี่น้อง ยกเว้นตัวกันเนาะตัวเด่นก็สิแม่นนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ตัวนี้ทำไมมาดามวงกลมให้เพราะว่าลุงส่งขีดเส้นใต้มาแค่ตัวเดียว แต่งวดนี้ ขีดเส้นใต้มาให้ทุกหาง อ่ะจัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เรามาดูกันว่ามีของใครเข้ามั่งแล้วเดินมั่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของลุงส่งนี่มาดามสรุป ลงให้ก่อน1วันแล้วก็มาสรุปโค้งสุดท้าย5เซียนดังเด้อค่ะ แล้วนี่จะเป็นของเลขล็อกกิ๊กนะคะ เลขล็อกกิ๊กเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ มาดามสรุป7เซียนดังนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแยกเป็น2คลิปเพราะว่าเยอะเกินไปเนาะ แล้ว FC จะตามไม่ทันจะดูไม่ชัดเจน เลขล็อกกิ๊กจะอยู่ใน7เซียนดังเนาะค่ะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ14ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะลงให้เด้อค่ะเด้อ ของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ของปู่ แล้วนี่จะเป็นของปู่07นะคะของปู่07ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาแต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ไม่ถูกแต่ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา อย่าลืมว่าของปู่07ในงวดที่ผ่านมาเข้าใช่ไหม ใช่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าไป9119นะคะ งวดนี้ เข้าไปตัว รูดนะคะกอดคอกันมา อ่ะ จับตามองเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ของอปอยเปตเนาะ ของอปอยเปตเข้าไปแต่ตัวรูด5ทั้งบนและล่างเด้อค่ะ รอติดตามชมถ้าใครเป็นแฟนคลับอปอยเปตเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะ จะให้ตามของใครก็บอกมาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชก็เข้าไปแตะตัวรูดเนาะค่ะเนาะ5นะคะ เข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อ มาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากลงของลุงส่งแล้วมาดามจะลงของ เลขล็อกจิกให้เด้อค่ะเด้อถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกจิกเนาะก็เข้าไปตรงๆแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ นี่จะเป็นของลุงส่งวันจันทร์ที่จะถึงนี่เด้อค่ะเด้อวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ